สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรดาวันดี
และดิฉันนางสาวพอใจบุตรดี พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเบ็ญจมมหาราชค่ะ
วันนี้พวกเราจะทำการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของผงบดพืชและสารสกัดจากพืช เก้า ชนิดที่ส่งผลต่อยุงลายค่ะ โดยโครงงานของเรานะคะเกิดจากการที่เราตระหนักถึงปัญหาของโรคไข้เลือดออกที่มียุงลายเป็นพาหะ จากข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกรมควบคุมโรคมีรายงานจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยห้าสิบ คน และตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมาจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ มีผู้ป่วยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายแล้วค่ะ
ค่ะโรคไข้เลือดออกนะคะยังไม่มียาหรือวัคซีนที่รักษาโรคได้โดยตรงค่ะ ดังนั้นการควบคุมจำนวนประชากรของยุงจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ส่งเสริมให้ใช้สารเคมีที่มีชื่อว่าเทมิฟอสในการกำจัดลูกน้ำและการฉีดพ่นหมอกควันในการกำจัดยุงตัวเต็มวัยค่ะ แม้ทั้งสองวิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วและประสิทธิภาพสูง แต่หากใช้เป็นประจำอาจจะทำให้แมลงดื้อยา และยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ จากเหตุนี้นะคะ พวกเราจึงมีแนวคิดในการใช้สารสกัดจากพืช เก้า ชนิดค่ะ ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่น ฆ่าเชื้อ
ยับยั้งการลอกคราบ
ยับยั้ง
ยับยั้งระบบย่อยอาหารของแมลงค่ะ
ค่ะนำมาศึกษาศักยภาพนะคะ ในการควบคุมยุงลายทุกระยะค่ะ ในความเข้มข้น ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง และ เก้าสิบหก ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการทดสอบผลการวางไข่และความปลอดภัยต่อสัตว์นอกเป้าหมายอีกด้วยค่ะ
ในการทดลองของเรานะคะจะมีอยู่ หก ตอนค่ะ ซึ่งตอนที่หนึ่งจะเป็นตอนของการเตรียมแมลงเพื่อใช้ในการศึกษา วิธีการเตรียมแมลงของเราก็คือ เราจะนำน้ำสะอาดปราศจากคลอรีนใส่ถังไปตั้งในบริเวณที่มียุงชุกชุมเป็นจำนวนมากเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ จากนั้นพอครบ เจ็ด วันแล้ว ให้มาแยกลูกน้ำยุงลายออกมา เลี้ยงต่อด้วยอาหารปลาวันละหนึ่งครั้งประมาณ ห้า วัน ให้ได้ลูกน้ำระยะที่สี่ออกมา เลี้ยงต่ออีก หนึ่งถึงสอง วันให้ได้ระยะตัวโม่ง และเลี้ยงต่ออีก หนึ่งถึงสอง วันเช่นกันค่ะ ให้ได้ระยะตัวเต็มวัย ในตอนที่สองนะคะ จะเป็นตอนของการเตรียมพืชเพื่อใช้ในการศึกษา ขั้นตอนของเราคือ เราจะเลือกใบพืชที่สมบูรณ์ นำมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นเอาเข้าตู้อบ อบในอุณหภูมิไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา เมื่อแห้งแล้วให้นำไปบดให้ละเอียด ร่อนด้วยตะแกรง จากนั้นแบ่งผงพืชมาทำสารสกัด ด้วยการแช่เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วัน กรอง แล้วนำไประเหยตัวทำละลายให้หมด แล้วก็จะได้สารสกัดหยาบออกมาค่ะ
ค่ะ ตอนที่สามนะคะ เราศึกษาการป้องกันการวางไข่ของยุงระยะตัวเต็มวัยต่อผงพืชค่ะ โดยการผสมผงพืชและน้ำเข้ากันให้ได้ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นนะคะนำไปวางทิ้งไว้ในที่ที่มีในบริเวณที่มียุงชุกชุมเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ พบว่ายุงเฉลี่ยในถังน้ำของใบพลู สะเดา ยูคา และขี้เหล็กนะคะ มีจำนวนยุงลูกน้ำยุงน้อยที่สุดค่ะ ส่วนถังที่มีผงบดของลีลาวดี ดึงดูดให้ยุงมาวางไข่มากที่สุดค่ะ
ในตอนที่สี่นะคะ จะเป็นตอนของการที่เราศึกษาอัตราการตายของลูกน้ำระยะที่สี่และระยะตัวโม่ง วิธีการของเราก็คือ เราจะเตรียมสารสกัดและผงพืชที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราจะทำการคัดเลือกลูกน้ำที่แข็งแรง เคลื่อนที่เร็วมา สิบ ตัว ใส่ลงไปในแต่ละความเข้มข้น จากนั้นเราก็นับจำนวนการตายของลูกน้ำเพื่อบันทึกผลค่ะ จากผลการทดลองนี้นะคะ เราจะพบว่าที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากผงบดพืช สารสกัดและผงบดพืชของฟ้าทะลายโจร ให้ผลการตายที่ดีที่สุด และความเข้มข้นที่ ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สารสกัดและผงบดพืชจากใบพลู ให้ผลการตายดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ตอนที่ห้านะคะ เราจะศึกษาประสิทธิภาพของเหยื่อพิษน้ำหวานผสมกับสารสกัด สารสกัดหยาบค่ะ นำสารสกัดหยาบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาผสมกับน้ำหวานให้เข้ากัน สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำสำลีก้อนมาชุบและวางไว้ในขวดทดลองค่ะ เลือกยุงระยะตัวเต็มวัย ห้า ตัวค่ะ ที่มีความแข็งแรง ใส่ลงไปในขวดทดลองเดียวกัน จากนั้นปิดปากขวดด้วยผ้าขาวบางค่ะ เอ่อ เราจะบันทึกผลจำนวนการตายของยุงในเวลา ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ จากการทดลองนะคะ เราพบว่าที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหยื่อพิษที่ผสมสารสกัดหยาบจากใบพลูให้ผลการตายดีที่สุดคือร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และในตอนที่หกนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการศึกษาความเป็นพิษต่อกลุ่มสัตว์นอกเป้าหมาย โดยสัตว์ที่เราใช้ในการทดลองนี้ก็คือปลาหางนกยูงค่ะ วิธีการของเราก็คือเราจะเตรียมความเข้มข้นของสารสกัดที่แตกต่างกัน แปด ระดับ จากนั้นคัดเลือกปลาหางนกยูงมา ห้า ตัว ใส่ลงไปในแต่ละความเข้มข้น แล้วก็นับจำนวนการตายของปลาหางนกยูง จากการทดลองนี้เราพบว่าที่ความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดที่ทำให้ปลาไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของใบพลูคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า และความเข้มข้นที่สูงที่สุดของเราคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วปลาไม่ตายหมด คือมะรุมและหูกวางค่ะ
ค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ เราจะสามารถสรุปได้ว่า สารสกัดจากฟ้าทะลายโจรและใบพลูนะคะ มีประสิทธิภาพในการกำจัดลูกน้ำยุงได้ดีค่ะ แต่ต้องพิจารณาเรื่องความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมค่ะ โดยเฉพาะเมื่อใช้ในพื้นที่ที่มีสัตว์น้ำค่ะ ส่วนใบยูคาขี้เหล็กและสะเดานะคะ อาจจะเหมาะสำหรับการควบคุมการวางไข่ของยุง ในขณะที่มะรุมและหูกวาง แม้จะไม่ได้กำจัดลูกน้ำได้มากนัก แต่ว่าปลอดภัยต่อสัตว์น้ำค่ะ โครงงานนี้นะคะชี้ให้เห็นว่าสมุนไพรไทยบางชนิดมีศักยภาพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ควบคุมยุงแบบชีวภาพ ทั้งที่ได้ผลและปลอดภัยต่อระบบนิเวศ หากเลือกใช้ให้เหมาะสมจะเป็นทางที่ดีแทนการใช้สารเคมีป้องกันโรคที่มาจากยุงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้